แสดงว่าเรามีเลือดวายอยู่ในตัวนะจัด
พอเวลาเราดูเราก็เข้าใจแล้วทำไมแฟนคลับเยอะเพราะเราก็แบบแอบจิ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้คือพี่ก็ได้ดูผลงาน
บรรยากาศกันแล้ว
ได้ดูค่ะได้ดูบรรยากาศรักแล้วใช่
พอเห็นเส้นเรื่องปุ๊บพอเขาโยนบทไปปุ๊บพี่จันมันมีจุดไหนที่ทำให้เราแบบเฮ้ยเอาเลย
แล้วมี
ก็จันก็ดูก่อนว่าอย่างแรกแบบว่าบทเป็นยังไงดูแล้วเราเหมือนเป็นคนสร้างสีสันในเรื่องแล้วว่าแบบเข้ากับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบอยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำบ้างไม่อยากทำอะไรที่ควรต้องทำแล้วอะอยากทำอะไรที่เราอยากทำ
อืม
อืม
มันเหมือนมันแปลกตาฉีกตัวเองไปเลยพี่จัน
เออฉีกเออ
ต้องติดตาม
เออ เออ
ก็เรียกว่าอาจจะได้แบบแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้น
แต่เรื่องนี้คือเหมือนที่พี่จันเป็นเจไดจริงๆนะเพราะน้องใหม่หมดเลย
อืม เออ
ไม่หรอกค่ะเพราะบทก็อยู่ที่น้องๆอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเหมือนแบบสร้างสีสันสนุกสนุกค่ะ
อ่า
คือที่ผ่านมาคือบทที่ได้มันหนักจนเราแบบเอ้ยอยากจะลองใหม่ๆบ้างยังไงนะพี่จัน
ก็อยากเล่นอะไรเบาๆสนุกสนุกมั่งที่ผ่านมาส่วนใหญ่ถ้าเป็นจันก็จะเจอแบบว่ามีดราม่าหรือไม่ก็แบบว่า
เออ
ละครผีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายอยู่ก็เลยอยากรับอะไรที่แบบสนุกสนุกแล้วก็เป็นความรักของทั้งสองคู่ทั้งชายชายแล้วก็หญิงหญิงแล้วจันอ่านแล้วรู้สึกว่าน่ารักดีแต่ละคู่เขาก็มีเสน่ห์ของตัวเอง
พอพี่จันเล่าปุ๊บแววตาความสนุกสนานมันออกมาทางแววตาเลย
มันปักเป็นประกายเออ
สนุกสนานค่ะสนุกสนานคือจันคิดว่าคนดูแบบน่าจะชอบดูแล้วไม่เครียดเป็นซีรีส์วายอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วต้องยิ้มตาม
เหมือนช่วงนี้รับงานไม่ค่อยไม่อยากรับงานเครียดๆแล้วเหรอจันหรือยังไงไม่อยากรับบทแรงๆเครียดๆแล้ว
เออ
อีกเรื่องนึงเครียดอยู่แล้วเรื่องนี้ก็แบบสบายๆบ้างเนอะคนเราจะมาเครียดทุกวันก็ไม่ได้
อ๋อเหรอ อ่า
ก็อยากทำอะไรที่อยากทำ
นึกว่า
นึก
บ้าง
นึกว่าเตรียม
ว่าเตรียม
เอ
พร้อม
พร้อม
อ
จะได้
<laughs> เราก็พร้อมเพรียงกันเหมือน
ไม่เครียด
อ่ะเข้าเรื่องเลย
กันนะแม่เนาะ
เออ เข้าเรื่องเร็ว
เออเตรียมพร้อมไหมแม่เตรียมพร้อมไหมเตรียม
ก็ อยากแบบว่าไม่กดดันตัวเองค่ะเรื่องมีน้องใช่ไหมคะก็แบบว่าเอาจริงๆแล้วคือเครียดไปเรื่องนึงแล้วเรื่องนี้ก็แบบอยากสบายๆบ้างเบาๆจะ
อ่า ใช่ อ่า
อืม
ได้มาแบบธรรมชาติ
อ่า
อ่ะเตรียมความพร้อมของเราไปถึงไหนแล้วแม่
พร้อมมากแต่ว่ายังไม่มาก็เลยแบบไม่อยากกดดันค่ะเพราะว่าพอเวลาเราเครียดเงี้ยเขาบอกว่ามันส่งผลเนาะใช่
อ๋อ แสดงว่าตอนเนี้ยคือถ้าสมมุติว่ามาปุ๊บก็คือเราพร้อมเคลียร์งานไว้ก่อนได้โฮงานไว้ก่อนได้อย่างเงี้ย
ยังไม่มาหรอกมั้ง
อ่า
คุณแม่
<laughs> ก็ไม่อยากกดดันตัวเองมากค่ะก็พยายามแบบแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสบายๆเนาะไม่ได้แบบไปวิ่งออกป่าฝ่าดงหลบระเบิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าน้องมาก็ได้แหละไม่ติด
อ่า
ใช่
คือพร้อมแล้วแหละอยากอุ้มลูกแล้ว
พร้อมแล้ว
ก็อยากให้เขามาว่าแบบ เป็นธรรมชาติเราแบบจะได้แบบ ไม่ต้องระวังตัวมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆปรึกษาคุณหมอไหมคะพี่จ๋า
ปรึกษาคุณหมอค่ะคุยกับคุณหมออยู่เรื่อยๆ
ซึ่งสุขภาพเราทั้งคู่ก็คือแข็งแรง
ก็แข็งแรงนะแต่เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับความเครียดด้วยอะไรเงี้ยที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนเรากดดันว่าจะปีนี้เป็นปีดีเราต้องมีปีนี้ปีกระต่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ายังไม่มา
แสดงว่ามรสุมที่ผ่านมาส่งผลต่อสภาพจิตใจพอสมควรจัด
จันว่าพอเรากดดันมากๆเราก็เครียดพอคุยกับใครเขาบอกเฮ้ยเราต้องไม่เครียดนะอะไรเงี้ยก็พยายามไม่กดดันก็รู้สึกว่าเราก็มาทำงานถ่ายละครของเราตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเรื่องไหนที่มันหนักมากบูช่วงนี้ก็คงยังไม่ได้รับอะไรเพราะไปผ่าเข่ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคงกลับไปบูอย่างเดิมไม่ได้แล้วก็ อย่างอีกเรื่องนึงก็ไม่ได้บูไม่ได้บูอะไรเป็นผีก็โอเคไม่ได้ใช้ร่างกายหนักมากรอลุ้นให้มีเบบีเนาะก็รอหน่อยเนาะมันยังไม่มา
อ่า อ่ะโอเคนะอ่า
ก็อย่าลืมติดตามนะคะฝากผลงานซีรีส์วายด้วยนะคะขอบคุณค่
อ่าฝากเลย
ขอบคุ
ะ
ครับ
ณครับ